สวัสดีค่ะ นายประจักษ์ศรีไพค่ะ
ค่ะปีรัตน์รัตนพงศ์ค่ะ เราสองคนมาจากคณะเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ
เราสองคนนะคะก็เรียนในหลักสูตรของเทียบโอน 2 ปีนะคะ ในภาควันอาทิตย์ค่ะ ก็เราสองคนอยากจะขอบคุณอาจารย์นะคะ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านเลยจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็น คณะบริหารคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ขอบคุณมากเลยที่ถ่ายทอดองค์วิชาความรู้ให้กับเราเต็มที่แล้วก็สอนได้น่ารักมาก มีอะไรก็ให้คำปรึกษาได้อย่างแบบ จริงจังมากค่ะ
ค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่เรามาพบเจอกันที่นี่ ไม่ว่ามาจากที่ไหน ขอบคุณนะคะ ที่คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยปรึกษาทุกๆเรื่องนะคะ
คอย support กันมาจนถึงวันนี้ ยังไงก็ขอเชิญชวนพี่ๆทุกคนนะคะ มาร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกคนเลยนะคะ ในวันที่
ที่ 26 และ 27 มีนาคมนี้ค่ะ
แล้วเรามาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย